สวัสดีค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดบทที่ เจ็ด ในส่วนของ阅读นะคะ 阅读หรือ reading ข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ นะคะ เราดูภาพแล้วก็คำที่ให้เขาให้มาว่าตรงกันหรือเปล่า 电视หมายถึงทีวี ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ 飞机หมายถึงเครื่องบิน ข้อนี้ถูกค่ะ ทีนี้เรามาดู ข้อ สิบสาม อ่านว่า看书看书หมายถึงอ่านหนังสือ ข้อนี้ถูกนะคะ学校学校คือโรงเรียน学校ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นหญิงหางนะคะ เป็นธนาคาร เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด六月六号วันที่หกเดือนหก ข้อนี้ถูกค่ะ ต่อไปข้อ สิบหก吃中国菜吃中国菜รับประทานอาหารจีนนะคะ ไม่น่าจะใช่นะคะ ท่าทางเป็นภัตตาคารฝรั่ง去学校去学校ไปโรงเรียนค่ะ ดูภาพแล้วไม่น่าจะไปโรงเรียนนะคะ ผิด part ที่สองนะคะ ให้ดูคำถามกับคำตอบฝั่งขวามือนะคะ ให้สอดคล้องกัน ตัวอย่างบอกว่า你喝水吗คุณจะดื่มน้ำไหม ตัวอย่างตอบข้อ F 好的谢谢มาดูข้อ สิบแปด今天星期几วันนี้วันอะไร ข้อ สิบเก้า今天是几月几号วันนี้คือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ ข้อ ยี่สิบ你的汉语老师多大了อาจารย์ภาษาจีนของคุณอายุเท่าไหร่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด明天你做什么พรุ่งนี้เธอจะทำอะไร ข้อ ยี่สิบสอง你会说汉语吗คุณพูดภาษาจีนเป็นไหมนะคะ มาดูฝั่งนี้เป็นคำตอบ A บอกว่า他二十九岁เขาอายุ ยี่สิบ เก้า今天星期日วันนี้วันอาทิตย์我去同学家看书ฉันจะไปบ้านของเพื่อนร่วมชั้นไปอ่านหนังสือ我不会ฉันไม่เป็น我爸爸会พ่อของฉันเป็น今天是十月五号วันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนตุลา ทีนี้เราน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ถาม今天星期几เพราะฉะนั้นก็ควรจะตอบเหมือนกันว่า今天星期อะไรอะไร ตรงกับข้อ B นะคะ今天星期日ต่อไปค่ะ今天是几月几号มันก็ควรจะตอบเหมือนข้างหน้า今天是เหมือนกัน เดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ ตอบข้อ E นะคะ ข้อ E ต่อไป你的汉语老师多大ถามอายุ แสดงว่าตอบช่วยใช่ไหมคะ ข้อ A 明天你做什么กริยาอะไรคะ พรุ่งนี้อ่า我去同学家看书นะคะ ตอบข้อ C 你会吗เพราะฉะนั้นตอบ会กับ不会นะคะ ข้อ D dog ตอนที่สามเอาคำตอบ A ถึง E มาเติมนะคะ ข้อยี่สิบสามอ่า明天是อ่า昨天是จุดจุด三明天星期จุดจุด question mark 今天是九อะไร三十一号星期六你十月几จุดจุด去中国คำตอบ A 几月号星期นะคะ D dog เป็นตัวอย่าง มาดู ยี่สิบสาม昨天是三นะคะ มีตัวเลข ตัวเลขจะตามท้ายคำว่า星期นะคะ昨天是星期三เมื่อวานเป็นวันพุธ明天星期 question mark ต้องเป็น星期几นะคะ พรุ่งนี้วันอะไร今天是九ขึ้น九ต้อง九月ก่อนนะคะ เดือนเก้า三十一号ความจริงข้อนี้ผิดเนาะ เดือนเก้าไม่มีสามสิบเอ็ดวันนะ เดือนเก้ามีสามสิบวันเองนะคะ你十月几号นะคะ วันที่เท่าไหร่ของเดือนสิบถึงจะไปจีน ต่อไปมาดูข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด มี F G H I นะคะ F คือคำว่า 问 ถาม 去 ไป จั่ว ทำ หุย เป็น นะ 明天我一个中国朋友家吃饭一个หนึ่งคน 朋友中国朋友คือเพื่อนจีน 家 ไปบ้านเขา ไป吃饭ข้อ ยี่สิบแปด明天星期六พรุ่งนี้วันเสาร์你什么คุณอะไร ข้อ ยี่สิบเก้า我说汉语不写汉字请จุดจุดจุด这个汉字怎么读พอจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ชิงก็ต้องชิงเวินแน่นอนนะ ชิงเวินขอถามหน่อยค่ะ ตัวอักษรจีนตัวนี้อ่านยังไง我说不อ่ะ我会แน่นอนใช่ไหมคะ我会说พูดเป็น不会写นะคะ เขียนไม่เป็น我会说汉语ฉันพูดจีนได้不会写汉字เขียนตัวหนังสือจีนไม่ได้明天星期六你做什么นะคะ คุณจะทำอะไร我去ใช่ไหมคะ ฉันจะไปบ้านเพื่อนจีนคนหนึ่งไปกินข้าว โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูข้างหลัง 语音นะคะ เสียงหน้าหรือเสียงหลังนะคะ
三、语音。
Three. Pronunciation.
第一部分。
Part one.
第一到八题，听录音，选择听到的双音节词语。
Questions one to eight.
Listen to the recording and mark the disyllabic words you hear.
一、食堂。二、常常。三、年轻。四、明年。五、合适。
六，门口。七，而且。八，全面。
第二部分。
Part two.
第九到十六题，听录音，给下列词语标注声调。
Questions nine to sixteen.
Listen to the recording and add the tone marks to the following words.
九，房门，房间。十，皮鞋，啤酒。十一，时候，时间。十二，回家，回国。十三，结婚，结束。十四，离开，一次。十五，情绪，成功。十六，决定，浏览。
มาถึงฮั่นจื้อนะคะ ตัวอักษรจีน มันมีฝั่งของ看汉字找出含有下列偏旁的汉字หาตัวหนังสือที่มีฝั่งตัวหนังสือแบบน้ำสามหยดนะคะ三点水หมวดนี้เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ แล้วก็หมวดที่เป็นฝั่งเหยียนจื่อผังนะคะ หมายถึงเกี่ยวข้องกับคำพูดนะคะ ในนี้ฝั่งน้ำได้แก่ A นะคะ A E G แล้วก็ H มาดู A ค่ะ A อ่านว่าเจียว หมายถึงเหล้า E หาย หมายถึงทะเล G เหมย แปลว่าไม่นะคะ H หือ แม่น้ำ ที่เหลือก็จะเป็นฝั่งคำพูดหมดนะคะ B C D แล้วก็ F นะคะ B อ่านว่าชื่ออูโอชัวพูด C อ่านว่าเฉย ใครนะเราใช้ปากถามใคร D อ่านว่าร่าง ให้นะคะปล่อยให้ F อ่านว่าเร่นนะคะเร่นรู้จักนะคะหรือว่าจำได้นะคะจำได้ ทั้งหมดก็มีสองแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะดูการเขียนตัวอักษรเดี่ยวสามตัวนี้อ่านว่าซื่อนะคะซื่อคือเลขสี่ซื่อคือสี่อู่คือห้าชูหนังสือขั้นตอนการเขียนก็ตามนี้เลยนะคะคำว่าซื่อ e e ขีดที่สองเราจะไม่ยกมือนะคะหลังจากนั้นก็ e r แล้วก็ซานฝั่งนี้จะโค้งนะคะ e r ซานแล้วค่อยซื่อนะคะ e r ซานซื่อแล้วค่อยอูนะคะทั้งหมดมีห้าขีดนะคะ e r ซานซื่ออู e r ซานซื่ออู e r ซานซื่ออูส่วนเลขห้านะคะตัวห้าก็มีหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่ขีดหนึ่งสองสามสี่นะคะเขียนตามแบบนี้อูแล้วก็ตัวสุดท้ายคือชูนะคะชูขีดที่หนึ่งแล้วก็ขีดที่สองข้างล่างจะยาวกว่า e r นะขีดที่สาม 一二三แล้วก็เตียน จุดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ ชูนะคะ บทที่เจ็ดก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ